สวัสดีครับ มีคำถามนะครับปัจจุบันมีงานทำอยู่แล้วนะครับแต่เมื่อเรียนจบ อยากจะเปลี่ยนอาชีพนะครับเปลี่ยนงานแต่มีความกังวลอยู่เรื่องอายุ ทำยังไงดีฮะ เพราะว่าอายุก็เริ่มมีกลัวสู้เด็กไม่ได้อะไรเงี้ย
อายุเยอะแต่ย้ายงานนั่นแหละเป็นเรื่องใหญ่ เป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไรคืออายุเรามันมากอ่ะเขาเลือกเด็กดีกว่าเพราะว่าคนอายุเยอะมันมีปัญหาหลายอย่างปัญหาสุขภาพ ปัญหาในการที่อยู่กับบริษัทได้ไม่นาน เพราะว่าอายุเยอะยังเปลี่ยนงานอยู่เลยมันเป็นเรื่องน่าคิดเหมือนกันนะทำไมอายุขนาดนี้แล้วยังเปลี่ยนงานไม่เลิกเลยและยิ่งไปดูประสบการณ์การทำงานไปดูเรซูเม่อย่างเงี้ยทำงานที่ละปี2 ปีออก มันแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบหรือการมันต้องมีปัญหาอะไรบางอย่างคือระยะเวลาอายุงานเนี่ยมันเห็นถึงปัญหาเลยว่าปัญหาเขาเป็นปัญหาอะไรทีนี้เราจะทำยังไงทำใจยอมรับตามความเป็นจริงคือในเมื่อเรา ทนอยู่กับงานไม่ได้อะ คนแบบนี้ควรไปทำงานของตัวเองอะ มันจะเหมาะกว่าแต่ถ้าถึงเวลามันทำงานของตัวเองไม่ได้ก็ต้องทำยังไงก็ต้องพยายามหาแบบนี้ต่อไปแสดงความสามารถให้เขาเห็นว่าเราสามารถทำได้ ลองต่อรองลองเจรจาดูก็ได้นะว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์ความสามารถยังไงคือบางทีอายุมากด้วย ประสบการณ์ก็มากแต่ความสามารถไม่มากตามประสบการณ์นี่สิ ประสบการณ์เช่นทำงานระยะเวลายาวนานมากเลยแต่ปรากฏว่าความสามารถความเก่งอ่ะมันไม่มีมันย่ำอยู่กับที่อ่ะมันไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้โดดเด่นหรือสูงไปกว่านี้ได้ ดังนั้นหน้าที่เราคือก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงอ่ะว่ามันเป็นของมันเช่นนั้นเองทำอย่างอื่นไม่ได้ได้แค่พัฒนาศักยภาพตัวเองเวลาลาออกจากงานจำไว้ถ้าไม่ได้งานใหม่อย่าลาออกจากงาน อย่างโง่นะ บางคนเนี่ยไม่ฉลาดนะโง่นะออกจากงานก่อนแล้วค่อยไปหางานเอาทีหลังไม่รู้เอาความมั่นใจมาจากไหนอะนะว่าจะสามารถหางานได้ หน้าที่คือต้องหางานให้ได้ก่อนถึงลาออกจากงาน ไม่งั้นเนี่ยเงินเดือนไม่มีหนี้สินก็จุกตูดนะพลุงพลังไปหมดสุดท้ายเป็นงานเกิดความล่มจมต่อชีวิตตัวเองดังนั้นถ้ายังไม่มีงานใหม่รองรับต้องเกาะงานเดิมไว้ให้มั่นคงอย่ามั่นใจมันไม่มีอะไรเดือดร้อนไปกว่าการไม่มีเงินเดือนใช้นะ ไม่มีอะไรเดือดร้อนไปกว่านี้นะไม่มีอะไรเดือดร้อนไปกว่าการไม่มีเงินดังนั้นความทุกข์ในบริษัทจะเกิดขึ้นหนักหนาสาหัสแค่ไหนก็ตามความเหนื่อยยากลำบากความกดดันจะเกิดมากขึ้นแค่ไหนก็ตามต้องอดทนเพราะถ้าเรายังหางานในระหว่างนั้นไม่ได้นั่นแหละเป็นเครื่องการันตีว่ายังไม่มีใครพร้อมจะรับเรานั่นหมายความว่าถ้าเราออกไปยาวเลยนะทีเนี้ยยาวเลยดังนั้น เตรียมตัวเองใหม่ถ้าจะออกจากงานหางานใหม่ให้ได้แล้วต้องเป็นงานที่มั่นคงกว่าเดิมถ้างานไม่มั่นคงกว่าเดิมอย่าลาออกจากงานที่มีอยู่ แต่ถ้าลาออกไปแล้วทำยังไงดีทำใจยอมรับตามความเป็นจริงขวนขวายในการหาให้มากที่สุดเท่าที่จะหามากได้ลงทุกช่องทางในการสมัครจ็อบไทยเอ่ยจ็อบ BKK เอ่ยสารพัดบริษัทฝากงานเอาให้หมด งานอะไรก็ต้องทำเขาสั่งให้ลวกก๋วยเตี๋ยวก็ต้องลวกอ่ะดีกว่าไม่มีเงินเลยอ่ะจะล้างถ้วยล้างจานก็ต้องทำดีกว่าไม่มีเงินเลยเพราะอะไรทำไปก่อนดีกว่ามันว่างมันเคว้งจนกว่าจะหางานใหม่ได้ค่อยไปเริ่มต้นใหม่แล้วจำไว้เป็นบทเรียนว่าไม่มีงานรองรับอย่าลาออกจากงานเดิมโดยเด็ดขาดเพราะมันเป็นความประมาทมากดังนั้นนี่แหละเรียกว่าผลของการกระทำคิดไม่แยบคายคิดไม่รอบคอบตั้งอยู่บนความประมาทตัดสินใจลาออก จนในที่สุดเนี่ยนำมาสู่ความผิดพลาดในการตัดสินใจของตัวเองคนทำงานแล้วกับนักศึกษาเนี่ยตัดสินใจพลาดได้เสมอเพราะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ คนทำงานโอกาสในการตัดสินใจเนี่ยพลาดแล้วมารับผลระยะยาวเนี่ยมันอันตรายมากเพราะฉะนั้นวันนี้นักศึกษาเนี่ยพยายาม ฝึกในการตัดสินใจอย่าตัดสินใจเร็วอย่าตัดสินใจไวยืนดูมันนานๆเพราะเรายังไม่เห็นหรอกเดี๋ยวพอเรายืนดูมันนานๆปุ๊บอย่าใจร้อนไอ้ของพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองอย่าใจร้อนเรื่องอนาคตอย่าใจร้อนเพราะถ้าตัดสินใจด้วยความใจร้อนเร่งรีบแล้วคิดบอกว่าเอ้ยวันอันนี้ได้แน่นอนเลยมันต้องเป็นไปตามแพทเทิร์นเราจำไว้ทุกอย่างเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสมอไอ้สิ่งที่เราวางแผนไว้นะจำไว้ไม่มีทางเป็นที่เราวางแผนไว้ไม่ว่าเราจะเก่งแค่ไหนถึงเวลาผลมันออกมามันจะแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสมอไม่มีทางเหมือนเดิมเรา